ใต้คางยังมีเหนียง แต่ข้างเคียงยังไม่มีใคร วันนี้เราจะมาทำนายดวงทำนายนิสัยจากเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลข3และอาชีพที่เหมาะสมเป็นอย่างไร ฟังคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน ท่านที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเลข3จะมีลักษณะนิสัยที่กล้าหาญกล้าได้กล้าเสีย ตรงไปตรงมา ให้ต้องระวังคำพูดให้มาก เพราะว่ามักจะพูดอะไรที่ตรงไปตรงมาโดยทันที อาจจะทำให้ผู้ฟังนั้นเจ็บปวด โดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัว จะเป็นคนที่จริงใจครับ แต่ต้องระวัง เพราะมักจะเก็บอาการได้ไม่เก่งนัก อาจจะเผลอชักสีหน้าใส่ใคร ถ้าไม่พอใจคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว คุณชอบการแข่งขัน เป็นนักรบ เป็นนักต่อสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ทำงานก็ว่องไวแล้วก็รวดเร็ว ฝากให้ดูแลในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ให้มาก ให้ยิ้มให้เยอะครับ ฝึกเอาใจใส่คนรัก คนในครอบครัวด้วย เอาใจใส่คู่ครองให้มาก ฝากเรื่องนี้ไว้ อาชีพที่เหมาะก็คือการเป็นช่างทุกชนิดเลย หรือจะเป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นหน่วยกู้ภัยก็ได้ และนี่คือคำทำนายนิสัยและก็อาชีพของคนที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลข3 ตรงหรือไม่ตรง ช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นสถิติใหม่แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย ขอให้บุญหนุนนำกับผู้ที่กดติดตามทุกท่าน ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผมเกมส์ เมธีชัยช่อง Start Today สำหรับวันนี้สวัสดีครับ